สวัสดีค่ะ ดิฉัน คุณครูพรเพ็ญอภินันท์จิระ พิธีกรดำเนินรายการตามโครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รัฐบาลไทยจึงได้เน้นย้ำและเห็นความสำคัญในด้านการส่งเสริมประชาธิปไตย ทางโรงเรียนอบจ.บ้านไม้เรียบตันติโกวิทบำรุง จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมประชาธิปไตย โดยวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย ได้เรียนรู้สิทธิ หน้าที่ ความรับผิดชอบ และนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติตามกระบวนการของระบอบประชาธิปไตย ในวันนี้เราไปรู้จักกับหัวหน้าพรรคว่าเขามีมุมมองและแนวคิดเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปลองฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับหัวหน้าพรรคเบอร์ 4 นะคะ วันนี้เราจะมีคำถามมาถามหัวหน้าพรรคกัน โดยมีคำถามทั้งหมด 4 คำถาม หัวหน้าพรรคเบอร์ 4 เลือกหมายเลข 3 คำถามมีอยู่ว่า ถ้าคุณได้รับตำแหน่งประธานนักเรียน คุณจะพัฒนาโรงเรียนไปในทางทิศใด
ถ้าดิฉันได้รับตำแหน่งประธานนักเรียน ดิฉันจะพัฒนา 3 ด้านคือ ด้านที่ 1 พัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยการรณรงค์ให้เพื่อนๆน้องๆ ช่วยกันดูแลและรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ให้สะอาดและน่าอยู่ ด้านที่ 2 พัฒนาสุขอนามัยของร่างกาย คือการดูแลสุขภาพฟัน การรณรงค์ช่วยกันดูแลและรักษาความสะอาดห้องน้ำ ด้านที่ 3 พัฒนาความรู้ความสามารถ โดยการส่งเสริมให้เพื่อนๆ น้องๆ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการช่วยกันให้มีบริการอ่านหนังสือ ส่งเสริมกิจกรรมพี่สอนการบ้านน้อง ในเวลาว่างหรือหลังเลิกเรียนค่ะ
ต่อไปมาพบกับหัวหน้าพรรคหมายเลข 2 นะคะคำถามของเราก็จะเหลืออยู่ 3 คำถาม เดี๋ยวจะให้หัวหน้าพรรคหมายเลข 2 เลือกคำถาม หัวหน้าพรรคหมายเลข 2 เลือกคำถามหมายเลข 4 คำถาม หัวหน้าพรรคหมายเลข 2 จะให้น้องๆในโรงเรียนอบจ.บ้านไม้เรียบ มีระเบียบวินัยและคุณธรรม จริยธรรมได้อย่างไร
การสร้างระเบียบวินัย คุณธรรม จริยธรรม ผมจะเริ่มที่ตัวผมเองครับ โดยผมจะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีกับน้องๆ และรณรงค์ให้น้องๆปฏิบัติตนด้วยเช่นกันครับ ได้แก่ 1. การปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน 2. การมาโรงเรียนไม่สาย หรือมีน้ำใจช่วยเพื่อนทำความสะอาดครับ 3. การเข้าแถวเข้าร่วมกิจกรรม หรือการต่อแถวซื้ออาหาร จะยืนต่อแถวกันอย่างมีระเบียบเรียบร้อย 4. การมีมารยาทต่อคุณครูและผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนน้อมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับหัวหน้าพรรคหมายเลขหนึ่งโดยที่เราจะมีคำถามเหลืออีก2คำถามเท่านั้นนะคะ คำถามที่หัวหน้าพรรคเบอร์หนึ่งนะคะ เลือกก็คือคำถามที่หนึ่งคำถามมีอยู่ว่า ในมุมมองของหัวหน้าพรรคคุณคิดว่าผู้นำที่ดีควรเป็นอย่างไร
การเป็นหัวหน้าพรรคที่ดี หัวหน้าพรรคที่ดีควรเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจได้ มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริต ลักษณะนิสัยของการเป็นหัวหน้าพรรคที่ดี คือเป็นคนที่มีลักษณะ friendly เพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นได้ ควรเป็นคนที่มีความอดทน ขยันค่ะ แล้วก็คิดรอบคอบไม่ลำเอียงค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ นี่เป็นเหลือบนเบอร์สุดท้ายแล้วนะคะ ของวันนี้นะคะก็คือพรรคเบอร์3นะคะ กับคำถามสุดท้ายของเรานะคะคำถามของเราก็มีอยู่ว่า การส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน คุณคิดว่านอกจากการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียนแล้ว สามารถทำกิจกรรมได้อีกหรือไม่
คิดว่าประชาธิปไตยเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกคนครับ ดังนั้นกิจกรรมที่สามารถทำได้คือ การแสดงความคิดเห็น การมีส่วนร่วมในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน การช่วยดูแลทรัพยากรของโรงเรียน และการตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการนักเรียนครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมุมมองความคิดของหัวหน้าพรรคแต่ละพรรค ชอบเบอร์ไหนเลือกเบอร์นั้น ในระหว่างวันที่ 8-9 ธันวาคมนี้ แล้วเจอกันนะคะ